จินตนิยาย สมัยพุทธกาล อิงหลักธรรมพุทธศาสนา ผู้สละโลก จากปลายปากกาของอาจารย์วศิน อินทสระ ตอน บรรลือสีหนาท แม้จะได้รับการยกย่อง จากพระศาสดาและเพื่อนพรหมจารีในศาสนามากถึงปานนั้น พระสารีบุตรก็ยังประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นอย่างยิ่ง ดังเรื่องต่อไปนี้ คราวหนึ่งเมื่อออกพรรษาแล้ว พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรประสงค์จะจาริกไปชนบท เพื่อประกาศธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทูลลาพระผู้มีพระภาค ถวายบังคมแล้วออกไปด้วยบริวารของตน มีภิกษุไปส่งท่านกันมาก พระสารีบุตรเถระได้ทักทายปราศัยกับภิกษุทั้งหลาย ผู้มีน้ำใจไปส่งตามสมควร และให้เหมาะสมกับฐานานุรูปของท่านนั้นๆ แล้วบอกให้กลับ ภิกษุรูปหนึ่งคิดว่า จะเป็นการดีหาน้อยไม่ ถ้าพระเถระจะทักทายปราศัยกับเราแล้วบอกให้กลับ แต่เนื่องจากมีภิกษุจำนวนมากด้วยกัน พระเถระจึงไม่อาจทักทายปราศัยให้ทั่วถึงได้ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ภิกษุนั้นเกิดความไม่พอใจในพระเถระ ว่ามิได้ยกย่องตนเหมือนภิกษุทั้งหลายอื่น บังเอิญ ชายสังฆติของพระสารีบุตรเถระ ไปกระทบภิกษุนั้นเข้าหน่อยหนึ่ง ขณะท่านเดินผ่าน ภิกษุนั้นเห็นได้ช่องที่จะกล่าวหา จึงรีบเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลว่า พระเจ้าข้า พระสารีบุตรทนงตนว่าเป็นอัครสาวก เมื่อจะจากไปแกล้งเอาชายสังกติกระทบข้าพระองค์ แล้วไม่ได้ขอโทษแม้แต่น้อย พระศาสดารับสั่งให้พระรูปหนึ่งไปตามพระสารีบุตรกลับมา ขณะนั้นเองพระโมคคัลลานะและพระอานนท์ได้ทราบเรื่องนั้นคิดว่า พระบรมศาสดาจะไม่ทรงทราบความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็หาไม่ แต่รับสั่งให้พระสารีบุตร พี่ชายของเรากลับเข้าไปเฝ้า คงจะประสงค์ ให้บรรลือสีหนาท คือกล่าววาจาอันอาจหาญประทับใจ ท่ามกลางพุทธบริษัท เราควรให้พุทธบริษัทประชุมกัน ดังนี้แล้ว เที่ยวประกาศให้ภิกษุทั้งหลาย ในเชตวนารามประชุมกัน เพื่อฟังการบรรลือสีหนาท ของพระธรรมเสนาบดี ณเบื้องพระพักตร์แห่งพระศาสดา ภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประชุมกันแล้ว เมื่อพระสารีบุตรเข้าเฝ้าแล้ว พระศาสดาตรัสว่า เพื่อนพรหมจารีรูปหนึ่ง กล่าวหาเธอว่ากระทบเขา ด้วยชายสังกติแล้วไม่ขอโทษ หลีกไปสู่ที่จาริกสารีบุตรว่าอย่างไร นิ่งอยู่ครู่หนึ่ง พระสารีบุตรจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นที่พึ่งของโลก พึงเป็นไปได้ที่ภิกษุผู้มิได้ อบรมกายคตาสติภาวนา กระทบเพื่อนพรหมจารีรูปใดรูปหนึ่ง แล้วไม่ขอโทษ หลีกไปสู่ที่จาริก พระองค์ผู้เจริญ ชนทั้งหลายทิ้งของสะอาดบ้าง ไม่สะอาดบ้าง คูถบ้าง มูดบ้าง น้ำลายบ้าง น้ำเลือดน้ำหนองบ้าง ลงบนแผ่นดิน แผ่นดินก็ไม่ได้เกียดชังสิ่งนั้น ไม่ได้ละอิดละอาต่อสิ่งนั้น คงรับไว้ด้วยอาการอย่างเดียวกัน ทั้งกองหยักเยื่อ และกองดอกไม้ฉันใด ข้าแต่พระองค์ ข้าพระองค์ก็ฉันนั้นเหมือนกัน มีใจเช่นเดียวกับแผ่นดินอันกว้างใหญ่ ไม่มีประมาณ ไม่เลือกที่รักผักที่ชัง มีใจเสมอในบุคคลทั้งปวง ไม่มีเวร ไม่มีความคิดเบียดเบียน ข้าแต่พระจอมณี น้ำย่อมรับของสะอาดบ้าง ไม่สะอาดบ้าง ลม ย่อมพัดของสะอาดบ้าง ไม่สะอาดบ้าง ไฟ ย่อมเผาของสะอาดบ้าง ไม่สะอาดบ้าง น้ำลมไฟ ย่อมไม่เกียดชัง ไม่ระอิดระอาต่อของเหล่านั้นฉันใด ข้าพระองค์ก็ฉันนั้น มีใจเสมอด้วยน้ำ ลม และไฟ ไม่มีเวรกับใคร ไม่เบียดเบียนใคร ต่อจากนั้น พระธรรมเสนาบดีได้เปรียบตนเองกับผ้าเช็ดธุลี เด็กจัณฑาล โคเขาขาด สตรีและบุรุษ ผู้เกียจชัง ซากศพงู คนประคองภาชนะน้ำมัน โดยในว่า อันผ้าเช็ดธุลี ย่อมเช็ดได้ทั้งของหอม ของเหม็น ของสะอาดและของโสโครก เด็กจัณฑาล ถือตะกร้า นุ่งผ้าเก่าเข้าไปยังบ้านหรือนิคม ย่อมตั้งใจ นอบน้อมเข้าไป โคที่เขาขาดแล้ว ได้รับการฝึกดีแล้ว ย่อมสงบเสงี่ยม เดินไปตามถนนหนทาง ตามตรอกเล็ก และซอกน้อย ก็ไม่เอาเท้าหรือว่าเขากระทบอะไรอะไร ฉันใด ข้าพระองค์ก็ฉันนั้น มีใจอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่มีเวร ไม่คิดเบียดเบียนใคร พระองค์ผู้เจริญ พระธรรมเสนาบดีทูลต่อไป อนึ่งบุรุษหรือสตรีรุ่นหนุ่มสาว เป็นคนชอบประดับประดา พึงอึดอัดละอาต่อซากศพงู หรือซากศพสุนัข ที่มีคนมาผูกไว้ที่คอฉันใด ข้าพระองค์ก็ฉันนั้น ย่อมอึดอัดละอาต่อกายอันเปื่อยเน่านี้ พระองค์ผู้เจริญ อันว่าบุคคลผู้ประคองภาชนะ น้ำมันข้น มีรูทะลุเป็นช่องเล็กช่องใหญ่ ไหลเข้าไหลออกอยู่ฉันใด ข้าพระองค์ก็ฉันนั้น บริหารกายนี้ ประคับประคองกายนี้ ซึ่งมีรูทะลุเป็นช่องเล็กช่องใหญ่ มีสิ่งปฏิกูลไหลเข้าไหลออกอยู่เนืองนิด ข้าพระองค์ย่อมละอิดละอาต่อกายนี้ อันหนึ่ง บุรุษ ผู้ปกครองถาดน้ำมันที่เต็ม และมีคนอื่นถือดาบอันคมกริบอยู่ข้างหลัง พางบังคับให้ถือถาดน้ำมันโดยดี ถ้าหกเพียงหยดเดียวจะประหารชีวิตเสีย บุรุษนั้นย่อมตั้งใจประคับประคองถาดน้ำมันนั้น อย่างไร ข้าพระองค์ก็ประคับประคองกายของตนฉะนั้น พระองค์ผู้เจริญ สติอันเป็นไปในกายอันภิกษุใด มิได้เข้าไป ตั้งใจด้วยดีแล้ว ภิกษุนั้นพึงกระทบเพื่อนพรหมจรรย์ ภิกษุนั้น พึงกระทบเพื่อนพรหมจรรย์แล้ว หลีกไปโดยไม่ได้ขอโทษเป็นแน่แท้ เมื่อพระธรรมเสนาบดีกล่าวคุณของตนอยู่อย่างนั้น มหาปฐพีได้แสดงอาการหวั่นไหวแล้ว ขณะที่พระเถระเปรียบตนด้วยผ้าเช็ดธุลี เด็กจันทาน โคเขาขาด และถาดน้ำมันนั้น ภิกษุ ผู้เป็นปุถุชนไม่อาจกั้นน้ำตาได้ ฝ่ายพระอรหันต์ ขีณาสพ ปงธรรมสังเวช ขณะนั้นเอง ความเร่าร้อนในสรีระ ได้เกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้กล่าวตู หมอบลงแทบพระบาทยุคล แห่งพระศาสดาแล้วทูลว่า พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เป็นคนพาล เป็นคนหลง ไม่ฉลาด ได้กล่าวตูพระธรรมเสนาบดีด้วยคำเท็จ ขอได้โปรดอดโทษให้ข้าพระองค์ด้วยเถิด เพื่อความสำรวมระวังต่อไป พระศาสดาตรัสว่า การทำความผิดแล้ว รู้สึกผิดแล้วขอโทษเสีย เพื่อสำรวม ระวังต่อไปนั้น เป็นความเจริญในวินัยของพระอริยเจ้า ดังนี้แล้ว ตรัสกับพระสารีบุตรว่า สารีบุตร ท่านควรอดโทษให้โมฆะบุรุษนี้ ก่อนที่ศีรษะของเขา จะแตกเป็นเจ็ดเสี่ยง พระธรรมเสนาบดี รีบลุกจากอาสนะ นั่งกระยงประคองอัญชลี แล้วกล่าวว่า ผู้มีอายุ ผมอดโทษให้ท่าน ถ้าโทษอะไรๆของผมมีอยู่ ขอท่านได้โปรดอดโทษให้ผมด้วย ภิกษุทั้งหลายได้เห็นดังนั้น ชมเชยพระสารีบุตรว่า เป็นผู้มีคุณไม่ต่ำทราม อโนมคุณ ไม่ได้โกรธหรือ ถือโทษภิกษุผู้กล่าวตูเลยแม้แต่น้อย อย่างนั่งกระยงประคองอัญชลี ขอให้ภิกษุนั้นอดโทษตนเสียอีก พระศาสดา ทราบเรื่องนั้นแล้ว ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย คนเช่นสารีบุตรนั้น ใครๆจะทำให้โกรธไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย จิตของสารีบุตรเหมือนแผ่นดิน เหมือนเสาเขื่อน ดังนี้แล้ว ดังนี้แล้วตรัสย้ำว่า บุคคลผู้มีจิตเสมอด้วยแผ่นดิน ย่อมไม่แสดงอาการขึ้นลง ท่านเป็นผู้มั่นคงเหมือนเสาเขื่อน เป็นผู้มีวัดดีผ่องใสอยู่ ประดุจห้วงน้ำลึก ใสแจ๋วไม่ขุ่นมัวด้วยตม อ่า ภราดา ดูเถิด ดูคุณอันไม่ต่ำทรามของพระเถระผู้เป็นที่สอง รองจากพระบรมศาสดา และเป็นเลิศกว่าพระสาวกทั้งหลายทางปัญญา เป็นผู้มีจิตใจอ่อนโยน และมั่นคงอย่างยิ่ง ไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรม อันความพอใจหรือความไม่พอใจถูกต้องไม่ได้ ใจของท่านผ่องใสอยู่อย่างนั้น อารมณ์อะไรอะไรทำให้ขุ่นมัวไม่ได้ ไม่ดีใจไม่เสียใจ เพราะได้และไม่ได้ปัจจัยหรือสักการะสัมมณะ ภราดา บุคคลยินดีมาก เมื่อได้ เขาจะต้องยินร้ายมากกว่านั้น เมื่อเสีย และความสูญเสียจะต้องมีอย่างแน่นอน เตรียมใจไว้รับเถิด เร็วหรือช้าเท่านั้น อ่า ภราดา ลองตรองดูให้แน่ชัดเถิด ในชีวิตของปุถุชนนั้น บุคคลเคยลุ่มหลงเพลิดเพลินกับสิ่งใด ย่อมจะต้องทุกข์ทรมานกับสิ่งนั้น พูดอีกทีหนึ่ง สิ่งใดที่ให้ความทุกข์ทรมานอยู่เวลานี้ เขาเคยเพลิดเพลินหลงไหลกับสิ่งนั้นมาบ้าง แล้วหรือไม่ในอดีต ลองตรวจดู ลองสำรวจ จะเห็นและจะเห็นทุกเรื่องไปที่เป็นโลกิยารมณ์หรือโลกิยสมบัติ ภราดา พระอริยเจ้าท่านกล่าวว่า น้ำขุ่นเพราะมีฝุ่นละออง หรือเปลือกตมฉันใด ใจของคนก็ย่อมขุ่นมัว เพราะเปลือกตมคือกาม น้ำธรรมดา ย่อมเสียบแทงผู้เหยียบมันให้เจ็บช้ำฉันใด น้ำคือกาม กาม กันตกะ ย่อมเสียบแทงใจ ของผู้หลงในกามคุณ ให้ชอกช้ำฉันนั้น ภราดา พระธรรมเสนาบดีท่านละอิด ระอาอยู่ เหนื่อยหน่ายอยู่ ซึ่งอัตภาพนี้ อัตภาพอันเปรียบเหมือนซากงู หรือซากสุนัข ไม่มีความกำหนัด ไม่มีความพอใจ อัตภาพอันเป็นเสมือนถาดน้ำมัน ที่มีรูทะลุ ภราดา คราวหนึ่งมีผู้มาถามพระพุทธองค์ว่า อะไรเป็นเหตุแห่งราคะ โทสะ โมหะ ความยินดี ความไม่ยินดี และความกลัว มีอะไรเป็นเหตุความตรึกในใจ เกิดแต่อะไรแล้ว ดักจิตไว้ พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า อัตภาพนี้แหละ เป็นเหตุแห่งราคะ โทสะโมหะ ความยินดียินร้าย และความกลัวเกิดแต่อัตภาพนี้ ความตรึกในใจก็เกิดแต่อัตภาพนี้ แล้วดักจิตไว้ อันว่าย่านไทร เกิดจากต้นไทร แล้วแผ่ปกคลุมไปในป่าชั้นใด ความคิดชั่วต่างๆเกิดขึ้นในใจ เพราะมีตัณหาเป็นแดนเกิด แล้วแผ่ซ่านไปในวัตถุกามทั้งหลาย อัตภาพนี้เกิดจากตัณหา ผู้ฉลาดรู้ว่า อัตภาพนี้เกิดจากสิ่งใดแล้ว บรรเทาสิ่งนั้นเสีย จงฟังเถิด บุคคลเช่นนั้นแหละ ย่อมสามารถข้ามห้วงกิเลส ที่ข้ามได้ยากนี้เสีย เป็นผู้ไม่มีภพอีกต่อไป ภราดาเอ๋ย สมัยเมื่อมหาอำมาตย์ แห่งแคว้นมคธ และวสกาพรหม เตรียมการสร้างเมืองใหม่ ในเขต ป่าตาริคาม ได้ทูลอาราธนาพระศาสดา และภิกษุสงฆ์ สาวกบริวารไปเสวยในนิเวศของตน ในเขต ป่าตาลิคามนั้น เมื่อเสวยเสร็จแล้ว ทรงอนุโมทนาแล้วเสด็จออกจากนิเวศของมหามาตย์ สุนิทะ และวสกาลพราหมณ์ ตามส่งเสด็จไปเบื้องหลัง พร้อมกับตั้งใจว่า วันนี้ พระสมณโคดม บรมศาสดาเสด็จออกทางประตูใด จะตั้งชื่อประตูเมืองตรงนั้นว่า ประตูโคดม เสด็จข้ามแม่น้ำคงคา ตรงท่าใด จะตั้งชื่อท่านั้นว่า ท่าโคดม พระมหาสมณโคดม บรมศาสดาเสด็จยังแม่น้ำคงคา อันมีน้ำเปี่ยมฝั่ง พอกาดื่มได้ กากะเปยา ขณะนั้นบุคคลผู้ต้องการข้ามฝั่ง บางพวกแสวงหาเรือ บางพวกผูกแพ แต่พระศาสดาพร้อมด้วยพระสาวก ทรงหายจากฝั่งนี้ไปปรากฏณฝั่งโน้น ด้วยอำนาจฤทธิ์ เร็วเหมือนบุรุษมีกำลัง เหยียดแขนออกแล้วคู่แขนเข้า ฉะนั้น ทรงเห็นพวกมนุษย์วุ่นวายอยู่ด้วยการหาเรือหาแพ จึงทรงเปล่งอุทาน ด้วยความเบิกบานพระทัยว่า ผู้ใดข้ามห้วงน้ำใหญ่คือ สังสาระ และสะคือตัณหา ด้วยสะพานคืออริยมรรคได้แล้ว ไม่เปื้อนเปียกตมคือกาม เมื่อคนทั้งหลายจะข้ามแม่น้ำแม้น้อยๆยังต้องอาศัยเรือแพ แต่พระพุทธเจ้าและพระสาวกไม่ต้องอาศัยเรือแพก็ข้ามได้ ดูก่อนผู้แสวงหาธรรม พระตถาคตเจ้าและพระสาวกของพระตถาคตเจ้า มีพระสารีบุตรเป็นต้นเป็นอย่างนี้ คือมีปกติอดทน สิ่งที่คนทั้งหลายทนได้ยาก เอาชนะสิ่งที่คนทั้งหลายเอาชนะได้ยาก และทำสิ่งที่คนทั้งหลายทำได้ยาก จึงได้รับสิ่งที่คนทั้งหลายรับได้ยาก